สวัสดีครับ อยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์ และที่วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอน้ำหนาวในจังหวัดเพชรบูรณ์กันและเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือน้ำตกสุดอลังการและวิวพระอาทิตย์ตกของอำเภอน้ำหนาว และที่วันนี้นะครับผมได้ภารกิจจาก Valvoline ที่เราจะเดินทางไปยังอำเภอน้ำหนาวนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งต้องแข่งกับเวลา เพราะว่าวันนี้ผมตื่นสาย แล้วระยะทางวันนี้นะครับค่อนข้างไกลต้องสู้กับเวลานิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้ทันพระอาทิตย์ตกก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ภารกิจจะสำเร็จหรือเปล่านะครับการพาทุกคนไปชมน้ำตกและพระอาทิตย์ตกดินนะครับก็หวังว่าวันนี้ฝนจะไม่ตกส่วนตัวผมเองนะครับไม่ได้ขับขี่ เอ ดี วี มานานแล้วเมื่อวานนะครับผมก็เลยเอารถไปเช็คมาที่อู่บ้านสวนนะครับหลังจากที่ไม่ได้เช็ครถนานนะครับผมก็เอารถมาเช็คชุดข้างไล่เม็ดใหม่นิดหน่อยแล้วก็ที่สำคัญของภารกิจนี้ก็คือเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยน้ำมันเครื่อง Valvoline VR วัน Racing Oil โฟร์ ที จาก Valvoline เป็นน้ำมันเครื่องมอไซค์พรีเมียมเกรดสังเคราะห์แท้พิเศษ Ultra Full Synthetic สำหรับรถจักรยานยนต์สี่จังหวะเหมาะกับรถสมรรถนะสูงช่วยให้เราขี่ได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นไม่มีสะดุดถ้าเป็นรถเกียร์เนี่ยจะเปลี่ยนเกียร์ง่ายด้วยนะครับช่วยเพิ่มอัตราเร่งแรงได้เต็มที่นะครับซึ่งมันเหมาะกับภารกิจวันนี้ของผมด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวเราต้องแข่งกับดวงอาทิตย์นะก่อนที่มันจะตกที่เส้นขอบฟ้านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับกับน้ำมันเครื่อง Valvoline นะฮะ
ไปครับ เริ่มเดินทางกันนะครับ สิบโมงสิบสามนาทีนะครับ เดินทางกันตอนนี้ก็เหลือระยะทางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ โล เป้าหมายของเราก็คือแคนยอนน้ำหนาวนะครับ เราจะไปดูน้ำตกคู่นะครับ สุดอลังการของน้ำหนาวกัน เราจะใช้เส้นทาง อ่า นิมิตใหม่ออกคลองเจ็ดออกวังน้อย ตรงเข้าพหลโยธินเข้าสระบุรี แล้วก็ตรงเข้าถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด เพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงแยกหล่มสักนะครับก่อนจะออกแยกวังน้อยเนี่ย ถนนก็กำลังขยายอยู่นะ อัปเดตมาก็เนี่ยฝั่งนู้นนะครับ เริ่มเทคอนกรีตแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ครบทุกเลนนะ แต่ถ้ามากลางคืนอ่ะ ฝั่งขาเข้าอ่ะ โอ้โห น่ากลัวมาก เพราะว่ามันเป็นคลื่นแบบ ลงไปก็คือจุกอ่ะ แยกวังน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับ ออกพหลโยธินตรงนี้เลยแหละ แต่นะผมก็คือทางเลี่ยงเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงสิบแปด นาทีนะ ตอนนี้ยังไม่ได้จอดพักนะครับ ผมวิ่งมา แปดสิบห้า กิโลจากหน้าบ้านแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะยืนพื้นอยู่ประมาณ ร้อยหนึ่ง ร้อยสิบ ประมาณนี้ ไม่เกิน ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่วันนี้แปลกนะ ว่าค่าเฉลี่ยผมขึ้นมาเนี่ย สามสิบจุดเก้า โลลิตรนะครับ ซึ่งปกติไม่ค่อยถึงอะ เอ ดี วี ผมอะ เรากำลังเข้าถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ตรงยาวๆถึงอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะ พอเข้ามาเส้นนี้อากาศเย็นเลยอ่ะ เอ้ย แต่ฝั่งตรงข้ามขากลับเขาเหมือนเขาทำถนนใหม่นั่นน่ะ รอบนี้ไล่รถดีมากเลย พอเปลี่ยนน้ำหนักเมนนิดนึงเนี่ย ไม่เกิน หกพันสองร้อย นะครับ ได้ร้อยยี่สบายๆเลย แล้วใช้คันเร่งน้อยมากเลย งงมากวันนี้ขึ้นมา สามสิบ ปกติถ้าวิ่งประมาณเนี้ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โลลิตรนะ เนี่ยตอนนี้วิ่งมา หนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับ น้ำมันเพิ่งลงไปสองขีดเอง พอเราไล่รถมาแบบดีๆ ขี่แล้วมีความสุขดีนะฮะ ถึงจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับผม เข้าเขตเพชรบูรณ์ที่อำเภอศรีเทพแล้ว ไปกันต่อ อำเภอศรีเทพเวลาบ่ายโมงนะครับ น้ำมันเรายังเหลือสี่ขีด น่าจะวิ่งถึงเพชรบูรณ์อยู่นะ นี่นะครับบ่ายสองนะ อยู่หนองไผ่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาเหลือ สามสิบจุดหนึ่ง โลลิตรนะครับ น้ำมันเหลือสองขีด วิ่งมาแล้วจากบ้าน สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล เพชรบูรณ์ประมาณห้าสิบโล ได้แหละ สบายๆ เอ๊ะ ประหยัดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองคำนวณให้ดูว่าถ้าจากหัวจ่ายมันได้กี่โลลิตรนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเมืองเพชรบูรณ์นะครับ น้ำมันจะหมดก็เลยไม่ได้ไปเลี่ยงเมืองนะครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันขาออกนู่นเลย ตอนนี้วิ่งไป สามร้อยสามสิบ กิโลนะ เพิ่งกระพริบมาแป๊บหนึ่งนะฮะ แดดเปรี้ยงอยู่นะ ผมว่าวันนี้เราน่าจะเจอพระอาทิตย์ตกนะ หวังว่านะ <laughs> เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ วิ่งมา สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโล ดูสิเติมเท่าไหร่ อ่า เก้าห้าเต็มถังครับผม
และถังแรกนะครับ เราก็เติมน้ำมันไปทั้งหมด สี่ร้อย บาท ได้ค่าเฉลี่ยออกมา สามสิบ โลลิตรพอดีเลยนะ ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามที่เราเห็นกันเลยนะครับ ซึ่งมันประหยัดมากๆเลยนะครับ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่อง Valvoline VR วัน มานะ และผมก็ได้ขับต่อเนื่องยาวๆหลายชั่วโมงนะครับ เครื่องก็ไม่มีปัญหาหรือว่ามีอาการวูบดับ
ผมจะบอกว่าพอใช้ Valvoline VR วัน นะครับ ก็รู้สึกได้เลยว่ารถประหยัดขึ้น อันนี้เห็นเห็นเลยนะ เดี๋ยวดูจังหวะแซงนะ เราจะเปิดแค่ครึ่งคันเร่งนะครับ ไป ไวเว้ย เอาละ เรากำลังจะเลี้ยวเข้าถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ซึ่งถนนหมายเลขสิบสองเนี่ยมันคือเป็นเส้นที่ตัดจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ สุดที่มุกดาหารนะครับ หมายเลขสิบสองเนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมจะพาทุกคนมาวิ่งเส้นนี้นะ ใครอยากให้ผมมาวิ่งเส้นนี้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เข้ามาเส้นสิบสองนี่คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะ เออผมไม่แน่ใจว่าทางขวาเนี่ยเขาจะขยายถนนนี้หรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลงมา ยี่สิบแปด องศานะครับ แต่ว่าถ้าร่างกายสัมผัสนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นะ มันค่อนข้างเย็นเลยแหละนะ เย็นมาก เราอยู่ความสูง แปดร้อยแปดสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วเนี่ย เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกไหมนะวันนี้ <laughs> เอ้ย ฝนตก ทุกคนฝนตก ตายแล้ว ตายแล้ว แต่ข้างหลังฟ้าเปิดนะ แต่วันนี้นะครับ พระอาทิตย์เราก็จะตกประมาณ หกโมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณ สองชั่วโมงนะ อุ้ยหมอกขึ้น ข้างบนสวย ข้างบนสวย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินด้านบนเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ เราอาจจะเจอพระอาทิตย์ตกก็ได้ ตอนนี้เราหลุดกลุ่มเมฆฝนมาละ เฮ้ย เฮ้ย ดูทุกคน โห จุดนี้สวยมากเลยอะ
จอดพักนิดนึงนะครับ ทานข้าวกันก่อนนะ พอดีฝนตกนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ฝนเบาลงนิดนึงนะ ดูดิ
ฝนกำลังจะหยุดแล้วแหละ เดี๋ยวเข้าไปตรงน้ำตกกันนะครับ ทางนี้แหละ เนี่ยแคนยอนน้ำหนาว ตามทางไปเลย แล้วก็เลี้ยวซ้าย รู้สึกจะถึงแล้วมั้ง
เอาละ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในวัดนะครับ เราก็สามารถมาทำบุญบริจาคอะไรได้นะครับ ตรงนี้ก็คืออุทยานธรณีเพชรบูรณ์หรือเขาเรียกว่าแคนยอนน้ำหนาวนะ มีลักษณะเป็นหน้าผารูปครึ่งวงกลม เกิดจากการยกตัวของชั้นหินทรายนะครับ เนื่องจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ทำให้ชั้นหินเกิดการโก่งงอ และแตกหัก โดยชั้นหินบริเวณนี้มีความทนทานต่อการผุพังที่แตกต่างกัน ชั้นหินที่ผุพังง่ายกว่า และเกิดการกัดกร่อนกลายเป็นช่องว่างเว้าเข้าไปในผาหิน ชั้นหินที่คงทนมากกว่า เกิดการแตกหักและพังลงมาเนื่องจากน้ำหนักของชั้นหินที่ไร้สิ่งรองรับ ทำให้หน้าผาดังกล่าวขยายกว้างออกไปเรื่อยๆ เวลาหน้าฝนนะครับก็จะมีน้ำตกไหลลงจากหน้าผาเป็นช่วงๆ ก็ค่อนข้างสวยมากๆเลย เขาก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าข้อควรปฏิบัติยังไง ห้ามเดินลงไปด้านล่างของแกรนด์แคนยอน โดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญผู้นำทาง ต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นป่า มันอันตราย ห้ามเดินออกรั้วหรือราวทางเดินนะครับ คือเขาจะมีทางเดินให้ ห้ามเดินไปใกล้ขอบหน้าผาเพราะว่ามันอันตรายและมันสูงมากๆนะ ฝนตกต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เพราะว่ามันค่อนข้างลื่นด้วย ไม่เคาะไม่ทุบไม่ทำลายขีดเขียนพ่นสีอะไรที่นี่นะครับ ไม่ทิ้งเศษอาหารด้วย ห้ามย้ายหรือเก็บหินอะไรเงี้ยจากในแกรนด์แคนยอนไปนะครับ เที่ยวธรรมชาติก็รักษาธรรมชาติด้วยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมเนี่ยแหละ น้ำตกเส้นนี้นะครับเขาจะลงไปตรงหน้าผานะ เสร็จจากตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะไปที่ไปดูจุดพระอาทิตย์ตกกัน เป็นภารกิจในคลิปนี้นะครับ นี่ไง น้ำตกจะไหลลงไปช่องนี้นะทุกคน โหอลังการมาก โคตรสูงอ่ะ เนี่ย เขาเลยบอกว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญพาลงไปนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาจะทำเป็นสกายวอล์กเหรอ เนี่ยตรงเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูมุมนี้กัน นี่ อันนี้ก็คือน้ำตกนาคราชนะครับ
และนี่ก็คือแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวนะครับ อุ้ย มันไม่ได้มีแค่สายเดียว มีตรงนู้นด้วย นู่น เห็นไหม นู่นฝั่งนู้นก็มี ตรงนู้นก็มี อู้ ฝั่งตรงข้ามก็คือไร่ผาหมอกนะครับ อู้ อย่างสูงอ่ะ แล้วก็สวยด้วย เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ ไปทุกคนยังมีแสงอยู่ ยังมีแดดอยู่ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราไปจุดชมวิว พระอาทิตย์ตกกันของอำเภอน้ำหนาว ห่างจากตรงนี้ประมาณหกกิโลนะครับ ตรงนี้ก็คือบรรยากาศแบบร่มรื่นมาก มีโอกาสต้องมานะ แล้วช่วงนี้แบบน้ำเยอะมากเลยครับ ผมมาช่วงจังหวะที่แบบน้ำแบบเยอะมากนะครับ มันจะมีสองลำธารนะ มันจะมีลำธารน้ำใสก็คือเส้นนี้แหละ ที่ตกตรงในวัดเลยนะครับ แล้วก็จะมี ฝั่งนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำขุ่นน้ำแดง ทั้งสองสายเนี่ยก็จะไปรวมกันด้านล่างเหมือนกันนะ เสียดายที่ผมตื่นสายนะครับ ไม่งั้นก็ได้ไปน้ำตกตาดใหญ่ด้วย ตรงนั้นแบบสวยมาก แต่ว่าผมคิดว่าน้ำน่าจะแรงเกินไปที่ เราจะสามารถลงไปตรงน้ำตกได้นะ ทุกคนแดดออก
ไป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  ไม่รู้ทันหรือเปล่า ห้าโมงสี่สิบ อ๋อนู่นนู่นนู่นยังเห็นอยู่ เร็ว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  เอาคันนี้มาลุยทางดินรู้สึกมัน มันเหมาะเหลือเกิน ครับเดี๋ยวเราออกจากวัดเราก็จะเลี้ยวไปทางขวานะครับ ประมาณห้ากิโล ว้าว อ๋อ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละทุกคน ตรงนี้แหละ เราถึงแล้วนะครับ เห็นพระอาทิตย์ตกในร่องมี มีหมอกด้วย ว้าว สวยจัง
และในที่สุดนะครับ ผมก็ มาทันนะครับ พระอาทิตย์ตกนะฮะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ทัน แต่ว่ากลับทันเฉยนะครับ ทริปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ น้ำมันเครื่อง Valvoline นะครับ ทำให้เราได้มาถึงเป้าหมายได้ทันเวลานะ คือแบบพระอาทิตย์ตกที่น้ำหนาวนี่คือแบบสวยมากๆเลยนะ แล้วเราก็ได้เจอน้ำตกตาดหมอกที่แบบสุดอลังการนะครับ
ถึงจะขับมาไกลแต่ก็ดูดิมันสวยมากนะครับคุ้มค่าเลยทั้งวันหายเหนื่อยเลยอากาศร้อนๆเจอฝนเจอบรรยากาศอย่างนี้หายเหนื่อยใครว่าออกทริปไกลๆมันขับยากนะครับถ้าเราเตรียมตัวเตรียมรถมาอย่างดีมันมาได้แน่นอนนะครับทั้งการนอนพักผ่อนนะครับการเช็ครถก่อนมานะครับและการใช้น้ำมันเครื่อง VR one Racing Oil โฟร์ ที ของ Vavoline เนี่ยบอกเลยว่าขับลื่นได้ใจนะครับเร่งแซงได้ดีตลอดเส้นทางเลยจะเป็นทางเขาหรือว่าเป็นทางราบวันนี้ผมพิสูจน์ให้ละว่าน้ำมันเครื่องที่ดีมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับทำให้ทริปของเรานี่ไหลลื่นเลยนะครับ นี่ครับมีที่ชมวิวตรงนี้ด้วยนะมีไฟด้วยเหรอ โอ้ บรรยากาศดีจัง ดีจัดดีเลยดูดิ โอ้แล้วแบบภูเขาคลีนมากเลยนะครับ สวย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  ร่องเขานะครับผมว่าน่าจะมีลำธารนะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยมีหมอกเห็นไหม น่ามากางเต็นท์นะแล้วอากาศดีนะน่าจะประมาณยี่สิบห้าองศานะ และสรุปในทริปนี้ผมก็ใช้ค่าน้ำมันไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ด้วยระยะทาง เก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พอดีเป๊ะเลยนะ ได้ค่าเฉลี่ยออกมา ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า โลลิตร เฉลี่ยกิโลเมตรละ หนึ่งจุดสองหก บาท หลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมารู้สึกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผม ผมพิสูจน์แล้วอยากให้ทุกคนเชื่อและเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่อง Vavoline กัน